ตั้งน้ำเดือดเทน้ำซุปเสร็จเตรียมของก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงก็ขายของได้เลยค่ะเปิดหน้าร้านได้เลยคือมันง่ายค่ะคนเดียวก็สามารถทำได้ เรื่องค่าแฟรนไชส์ก็คือรับช่วงต่อจากพี่สาวมาก็ไม่ได้เสียค่าแฟรนไชส์ก็คือมาขายต่อเลยโทรคุยกับโรงงานว่าย้ายสาขามาจากเขาไม้แก้วก็จะย้ายมาขายในพัทยาก็โรงงานก็บอกว่าไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์แล้วก็คือขายจากการสั่งของมาแล้วก็เริ่มขายได้เลย ค่ะ หนูว่า2 วันก็เป็นแล้วค่ะ ไม่ต้องไปฝึกเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ย ค่ะประมาณตั้งน้ำเดือดเทน้ำซุปเสร็จเตรียมของก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะครึ่งชั่วโมงก็ขายของได้เลยค่ะเปิดหน้าร้านได้เลยค่ะ คือมันง่ายค่ะคนเดียวก็สามารถทำได้ ค่ะ เพราะนี่ก็ทำคนเดียว <laughs> ขายคนเดียว <laughs> ค่ะ ช่วงสภาวะปกติก็70ชามถึง80ค่ะช่วงพีคๆก็100ชามขึ้นก็คือที่นี่ที่ร้านอาจจะเป็นลูกค้าประจำซะส่วนมาก ที่มาทานเพราะว่าเขาติดใจลูกชิ้นกับน้ำซุป คนจีนเคยมาทาน คือ เขา search มาเลยว่าจะมาร้านเนี้ย search มาทาง Google เลยค่ะว่าจะมากินที่นี่เพราะเคยมาทานครั้งหนึ่งแล้วแล้วติดใจก็เลยกลับมาจากเมืองจีนก็จะมากินอีก ทานคนละ3ชามอะ
ก็ไม่คาวนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยตรงลูกชิ้นกับน้ำซุปค่ะ <chuckles> ชอบกินลูกชิ้นปลาเขาค่ะ
ค่ะร้านเปิด 10 โมงเช้าปิด 3 ทุ่มนะคะอยู่ซอยวัดบุญสัมพันธ์ ค่ะ หรือจะ search เข้าไปใน Google Map ค่ะ ว่าก๋วยเตี๋ยวอรุณี บายแม่นุ่นค่ะก็จะขึ้นแล้วก็มาตามแผนที่ได้เลย ก็ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์ของอรุณีนะคะก็ติดต่อกับแฟรนไชส์ของอรุณีได้เลยโทรสายตรงได้เลยค่ะ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ ทำให้เราอยู่รอดได้ค่ะค่ะ